มื้อนี้เป็นไข้ครับ กินโจ๊กครับกับผสมกับมาม่า นี่ครับ โจ๊กกับมาม่านะครับ แล้วก็ผักกาดดอง ดีนะวันนี้วันอาทิตย์เลยหยุด ไม่ได้หยุด
And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try, still it's
นอนทั้งวันไม่ไหว มันก็ปวดหัว มันก็เป็นหนักนี่แหละ ก็เลยไม่ค่อยอยากนอน อีกอย่างผม อาการภูมิแพ้คนที่เขาดูดบุหรี่กันนะครับ ผม แถวนี้เขาดูดบุหรี่คนข้างห้องดูดบุหรี่ ผมก็แพ้กลิ่น ก็เลยจะมีอาการปวดหัวหน่อย ที่แรกผมว่าจะหายนะ แต่มันก็ไม่หาย
Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still
มันก็เป็นเหมือนเดิม คือมันก็จะหนักขึ้นอยู่ ทุกครั้งเลยเวลาผมได้กลิ่นแบบ แบบเขาดูดบุหรี่กันนะ ผมก็จะเป็นอาการที่แพ้นะครับ ไปบอกเขาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาไง บางคนทำไมบอกว่าให้ผมมากินกินยาทำไมไม่กินยา กินยาแก้เป็นพักยาพารา ผมไม่ค่อยอยากจะกินยาพารานะ ตรงนี้ครับ คือสำคัญคือผมไม่ค่อยอยากกินพารา ถ้าผมกินปุ๊บมันก็ทำให้ผมแบบ นอนไปเรื่อย แต่มันก็ไม่หายเหมือนเดิม ตื่นมาก็ปวดหัว มันแล้วแต่บางคนนะ แต่ผมไม่ค่อยอยากกิน ผมผมก็จะกินยาก็เลย ข้าวต้มหรืออะไรร้อนๆนะร้อนก๋วยเตี๋ยวนะ อะไรที่ร้อนๆทำให้ผมรู้สึกโอเคดีขึ้นนะ ผมก็จะกินให้มันหาย บางทีก็ ถ้าหนักขึ้นเงี้ย ผมก็จะ ผ้าเช็ดตัวนู่นนี่เงี้ย ถ้าไม่หายจริงๆก็จะไปพบ ไปพบแพทย์นะครับ ช่วงนี้ พบหมอที่โรงพยาบาลนะ
The way that I still love you. Girl, I know that I let love slip away, and I'm going insane, all because I want you back.
เมื่อเช้าก็ตื่น ตื่นไปใส่บาตร ก็มีอาการ แพ้หน่อยตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ เพราะว่า ผมผมเป็นคนขี้แพ้นะ แพ้อาการพวกดูดบุหรี่พวกนี้ แล้วก็ควันแบบ ที่เขาแบบแบบเผาขยะหรือไม่ก็เผา ตามแบบ พวกงานต่างๆผมผมมักจะเหมือนเห็นควันตรงนี้ผมไม่ได้นี่นะ ผมไม่ได้มาแบบอะไรนะแต่ผมเป็นคนแพ้จริง วันนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มีบอลยูโรนะครับ ระหว่าง รอบชิงชนะเลิศนะครับอังกฤษกับ สเปน ไม่รู้ใครจะชนะนะครับ แต่ผมเป็นแฟนบอลอังกฤษนะครับ แฟนบอลอังกฤษก็ให้กำลังใจทีมชาติอังกฤษนะครับ ใครเชียร์ทีมไหนก็ทีมนั้นเชียร์เชียร์ทีมนั้นนะครับเพราะว่าผมก็เป็นกำลังใจให้ ไม่ว่า อังกฤษชนะหรือ สเปนชนะผมก็ ยอมรับการตัดสินของคณะกรรมการนะครับถึงแม้เราเป็นแฟนบอลอังกฤษก็ตาม เราต้องยอมรับต่างๆนะครับตรงนี้ ไม่ใช่ว่า เราไม่ยอมรับ แล้วเราก็แบบอารมณ์ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นคุณทำอะไรไม่ถูกต้องนะ คือเราก็ต้องให้เกียรติกัน ไม่ว่าเราจะแพ้ชนะนะครับ มีการให้อภัยเสมอ แต่คืนนี้ก็ประมาณตีสองนะครับ ที่ เริ่มต้นในการแข่งขันนะครับบอลยูโรอย่าลืมติดตามนะครับบอลยูโร ไม่รู้ว่าผมจะตื่นทันไหม จะตื่นไหวหรือเปล่า เออ ผมมีเรื่องจะบอกนะครับทุกคน <coughs> ผมไม่รู้เป็นไรนะครับ เวลาที่ผมแบบนอนกลางคืนดึกๆนะครับแล้วผมแบบปิดไฟนะครับ ผมมักจะละเมอตลอดทุกคืนเลย ตรงนี้ผมไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรนะครับแต่ว่าผม อีกอย่างคือผมอ่ะเป็นคนที่แบบ กลัวไงเป็นคนกลัวผี กลัวแมลงกลัวทุกอย่าง เพราะว่าตอนเด็กอะผมโดน อ่าก็เลยนะ เหมือนเจอ เหมือนเจอมาจริง เจอจริงครับอันนี้พูดจริงครับตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ ผมเจอจริง แล้วก็มาอยู่ตรงหน้าต่างที่ผมนอน สมมุติเนี่ยผมนอนตรงนี้ผมนอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ไอ้กำแพงนะเป็นหน้าต่างเนี้ย ไปเลย แล้วแบบ เหมือนแบบเป็น ภาพเห็นภาพชัดๆเลยแล้วเป็นตาแดงๆเลย คือเป็นไฟเลยเหมือนเป็นไฟเป็นแดงๆเลย สองตาเลย เป็นรูปเหมือนคนเลยยืนตรงหน้าต่าง ผมเห็นอะไรนั้นผมแบบ มองนะผมมองเฮ้ย คิดในใจโอ้ โคตรน่ากลัวเลย แต่ก็ไม่กระดิกนะผมว่าอืม จะส่งเสียงดังก็ส่งไม่ได้เพราะว่า กลัวแบบคน เขาตื่นตระหนกไปด้วยไง ตอนนั้นผมพักอยู่โรงเรียนประจำนะครับ คือตัวไปไหนไม่ได้ คือตัวแข็งเลย แล้วก็หลับตา แต่ถามว่ากลัวไหมกลัว และอย่างเจอเขาเรียก เรียกเจออะไรนะแบบพวกแมลงกัดต่อยนะ พวก กลางคืนเนี่ยผมนี่กลัวงูกลัวแบบตะขาบเนี่ย ตัวที่แบบเลื้อยเข้ามาอย่างเงี้ย ผมก็เลยเป็นคนที่กลัวอย่างเงี้ย ถ้าอากาศหนาวๆ เอ่อ น่ากินร้อนๆนะครับเป็นเป็นการที่ดีคือร่างกายจะได้อุ่นไปด้วย แต่ถ้าคนไม่สบายเงี้ยก็ต้อง ก็แนะนำเลยคือกินร้อน จะดีกว่ามันจะได้ปรับอุณหภูมิได้ง่าย และได้หายเร็ว ถ้าเราไม่กินเนี่ยคือ มัวแต่นอน กินยาเงี้ยมันก็ไม่หายสักทีคือหายถามว่าหายหายคือหาย แต่แบบ มันก็ไม่ได้แบบ ทำให้เรารู้สึกแบบดีขึ้น
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't
อากาศกำลังดีนะช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศกำลังดีที่ชลบุรีนะครับ เพราะว่า ฝนไม่ตกไม่มีแดดเลย เมื่อเช้าเมื่อเช้ามีแดดอยู่ เมื่อเช้ามีแดดทีนี้ ผมก็เอะใจทำไมมันแบบนอนมาแล้วร้อนคืออีกอย่างผมไม่สบาย ตัวพัดลมขนาดเปิดพัดลมเลยนะสองตัว ก็ยังไม่ดีขึ้นนะ เลย ตื่นมาต้มไอ้ข้าวต้ม แล้วก็มาม่า กินเพื่อให้มันแบบให้มัน ร่างกายสมบูรณ์ให้มันแบบแข็งแรงขึ้น ผมไม่อยากนอนมากเกินไป
Memories running through
แต่ช่วงนี้ก็คือปวดตามากเหมือนกัน ปวดตรงเกมเหมือนกันเพราะว่า ไอ้ที่ผมผมเคย เห็นผมว่าคือผมดูดบุหรี่ เราเราแพ้นะ แต่เราทำอะไรไม่ได้ที่จะไปบอกเขา อย่างเงี้ย กลัวเขาจะมองว่าเฮ้ย มันสิทธิ์ของ ของผมคุณจะมายุ่งอะไรกับผม อย่างเงี้ยเขาจะมองแบบไม่ดีแต่ผมก็ เกรงใจเขาอะ
Me free.
ทุกคนเกรงใจคนนะ
Me, oh baby, do you still think about me?
คน เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยครับ กดไลค์กดแชร์
Driving me crazy,
ด้วยนะครับ ก็มีคลิปใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆผมก็จะมาแชร์นะครับ
crazy.
ตรงนี้
You can tell me the
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
Or do you still love
บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ
the way that I still love you? Girl, I know.